ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วยครับผม อันนี้จะมาใช้กาวนะ เป็นกาวร้อนในการเสียบชวนชมนะครับผมแบบชวนชมถ้าเป็นกิ่งตอใหญ่เราจะใส่สามสี่กิ่งก็โอเคได้ตามที่เราชอบนะ อันนี้ผมจะใช้แค่กิ่งเดียวทำให้ดูเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะเดี๋ยว ยังไงกิ่งพันธุ์เราตรงนี้นะ ไม่มีใครถือกล้องให้ โอเค ตอนปัดตอนตัดหน้าแผลนะตัดเราปาดหน้าแผลให้ตรงๆนะให้ตรงๆก็ไม่ต้องเอาอะไรไปเช็ดนะไปไปไปเช็ดหรือไปไปซับอะไรออกนะก็ให้เขามียางแบบนี้แหละเราเลี้ยงอย่าไป อย่าไปเช็ดออกถ้าไปเช็ดออกแล้วหน้าตอจะแห้งเกินไปนะครับผมแล้วก็อาจจะมีสิ่งสกปรกติดปนแล้วก็ทำให้กิ่งที่เรา นำมาเสียบนำมาเสียบกิ่งนี้จะเน่าได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะแป๊บนึงเดี๋ยววางกล้องแล้วค่อยพูดอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับผม อ่าเราเอาแปะแบบนี้นะแล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งกดเอาไว้นะกดต่อไว้อย่าให้ขยับเขยื้อนแล้วเราก็ใช้กาวนะใช้กาว อ่าป้ายด้านด้านรอบแผลนะอย่าให้กาวเข้าไปในแผลข้างในในแผลกิ่งที่เราเอามาต่อนะอย่าให้กาวเข้าไปได้เด็ดขาดถ้ากาวเข้าไปแล้วจะไม่ทำให้ไม่ติดนะ เราต้องให้อยู่วงรอบๆเราต้องรอพักหนึ่งเอามือจับกดแบบนี้พักหนึ่งนะแบบนี้จะยากนะจะช้าด้วย รอให้กาวกาวเริ่มเริ่มแห้งนะเราค่อยปล่อยมือได้นะ เวลาปล่อยมือก็ปล่อยมือช้าก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยปล่อยมือให้ดูนะอ่าโอเคได้นะเราใช้กาวนะเราก็ใช้กาวหยอด รอบๆนะรอบๆตอนที่เราเอามือกด อย่าไปให้กาวเข้าหน้าแผลเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเปื้อนเลอะเทอะก็ช่างตรงนี้นะแต่ว่าข้างในแผลอย่าให้เปื้อนกาวเด็ดขาด ก็ทำแบบนี้นะเวลาเราตัดอันนี้เราจะใส่สามกิ่งหรือสองกิ่งก็ตามที่เราชอบแต่ว่าอันนี้ทำให้ดูก็ใส่กิ่งเดียวพอหลังจากทำแบบนี้แล้วเราก็ใช้พลาสติกเดี๋ยวผมจะครอบให้ดูครับผม ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมก็เสร็จเมื่อกี้ภาพไม่เต็มจอก็เลยทำไปแล้วก็ ก็เลยเอาเลยเนาะ <laughs> ก็แบบนี้แหละนะขอโทษด้วยพอดีจับกล้องคนเดียวเลยหมุนปรับมุมกล้องไม่ได้ ก็เสร็จแล้วครับผมเราก็วางไว้แบบนี้นะอ่าไว้ตรงนี้เลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยดูกันว่าอีกกี่วันจะติดเราจะดูกันว่าจะติดวันไหนจะติดนะครับผมก็ ง่ายๆเองครับผมขอบคุณท่านด้วยขอบคุณที่มาเยี่ยมชมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ